สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะมีคำพูดที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เลยนะคะว่า ความยากลำบากทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ฟังแล้วมันก็นึกถึงภาพการตีเหล็กนะคะ ที่ต้องโดนทั้งไฟร้อนๆ โดนค้อนทุบซ้ำไปซ้ำมา ถึงจะออกมาเป็นเหล็กกล้าดีๆ ได้ ซึ่งแนวคิดนี้ล่ะค่ะ เป็นแก่นของเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันวันนี้เลย มาจากบทความชื่อความยากลำบาก เปลวไฟหลอมเหล็กชีวิตค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า ประสบการณ์ที่มันท้าทายต่างๆ ในชีวิตเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคความผิดหวัง หรือแบบว่าความล้มเหลวเลยก็ตาม มันจะเปลี่ยนเป็นความแข็งแกร่งด้านไหนให้เราได้บ้าง ซึ่งเราก็จะอิงจากแนวคิดแล้วก็เรื่องราวในบทความนี้เป็นหลักเลยนะคะ มาดูกันว่าจะสกัดอะไรที่น่าสนใจออกมาได้บ้าง
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ มันเหมือนเป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเรามองไปรอบๆตัวเราเนี่ย เราก็จะเห็นตัวอย่างของคนที่เติบโตขึ้นจริง ๆ หลังจากผ่านเรื่องยากๆมาได้ มันสะท้อนกระบวนการพื้นฐานของมนุษย์เลยนะครับ ในการเผชิญหน้าแล้วก็ปรับตัวกับความท้าทาย
ใช่ค่ะ การเปรียบเทียบกับการตีเหล็กนี่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ บทความเขาอธิบายว่าเหล็กธรรมดาธรรมดาเนี่ยกว่าจะเป็นดาบที่คมแกร่งได้นะ มันต้องผ่านความร้อนสูง แล้วก็ต้องโดนทุบตีซ้ำๆ ชีวิตคนเราก็คล้ายๆกัน แต่จุดสำคัญนะคะ ไม่ใช่ว่าเราต้องไปวิ่งหาความเจ็บปวดนะ อันนั้นไม่ใช่ แต่เป็นการเติบโตที่มันมักจะเกิดขึ้น ตอนที่เราจำเป็นต้องเจอมันจริงๆอะค่ะ เลี่ยงไม่ได้
ใช่เลยครับ แล้วความแข็งแกร่งที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความอึดถึกทนแบบทางร่างกายอย่างเดียวนะครับ แต่จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยมันลงลึกไปถึงมิติทางจิตใจแล้วก็สติปัญญาด้วย อย่างแรกเลยที่บทความพูดถึงคือ ความแข็งแกร่งทางใจ หรือที่เรียกว่า resilience นะครับ
Resilience หมายถึงความสามารถในการฟื้นตัวเหรอคะ แบบว่าล้มแล้วลุกได้ไวอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย คือคนที่ผ่านเรื่องหนักๆมา มักจะพัฒนาความสามารถในการรับมือกับแรงกดดัน หรือความผิดหวัง หรือสถานการณ์ที่มันไม่คาดคิดได้ดีขึ้นครับ เหมือนมีภูมิคุ้มกันทางใจที่มันหนาขึ้น ฟื้นตัวจากความผิดพลาดได้เร็วขึ้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วถัดมานะครับคือสติปัญญาและประสบการณ์ หรือ wisdom อันนี้ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมา คือความลำบากเนี่ยมันมักจะบีบคั้นให้เราต้องคิด ต้องหาทางออก มันเลยมอบบทเรียนที่ความสบายๆเนี่ยให้ไม่ได้เลยครับทำให้เรามองเห็นปัญหาจากหลาย ๆ มุมมากขึ้น ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดจริง ๆ ซึ่งมันก็จะนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้นในระยะยาวครับ
เหมือนกับว่าต้องเจอของจริงถึงจะเกิดปัญญาจริง ๆ สินะคะ ไม่ใช่แค่ความรู้ในตำราเฉยๆ
ถูกต้องครับ และอีกด้านที่ผมว่าสำคัญมาก ๆ เลย คือความเห็นอกเห็นใจ หรือ empathy พอเราเคยสัมผัสความเจ็บปวดความลำบากด้วยตัวเองแล้วเนี่ย มันทำให้เราเข้าใจความรู้สึกของคนที่กำลังเจอเรื่องคล้ายๆ กันได้ลึกซึ้งขึ้นมากเลยครับ ไม่ใช่แค่สงสารนะครับ แต่มันคือการเข้าใจจากข้างในจริง
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนพอเราเคยสะดุดล้มเอง เราก็จะ เข้าใจคนอื่นที่กำลังหกล้มได้ดีกว่าเดิมเนาะ มีอีกไหมคะ
ๆ มีอีกครับ สุดท้ายที่บทความพูดถึงคือความอ่อนน้อม และความรู้สึกขอบคุณ หรือ humility กับ gratitude ครับ การเผชิญอุปสรรคมันสอนให้เรารู้ว่า ชีวิตมันไม่ได้ง่ายเสมอไปนะ เราควบคุมทุกอย่างได้ไม่จริง ๆ พอเราผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ หรือแม้แต่ตอนที่กำลังเจออยู่ เรามักจะมองเห็นคุณค่าของสิ่งดีๆ รอบตัวได้ชัดเจนขึ้น แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามนะครับ มันเกิดความรู้สึกขอบคุณสิ่งที่มีอยู่จริง ๆ มากขึ้น
โห ครบเครื่องเลยนะคะเนี่ย ไม่ใช่แค่แกร่งขึ้นทางกายทางใจ แต่ยังฉลาดขึ้น เข้าใจคนอื่นมากขึ้นด้วย แถมยังอ่อนน้อมลง แล้วก็เห็นคุณค่าสิ่งต่างๆ รอบตัวมากขึ้นอีก พอพูดถึงการเห็นคุณค่าสิ่งเล็กน้อยเนี่ยทำให้นึกถึงเรื่องหนึ่งในบทความเลยค่ะ เป็นเคสที่เห็นภาพชัดเจนมากเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งชื่ออาร์มค่ะ เป็นเจ้าของร้านกาแฟที่เจอวิกฤตหนักมาก จนเกือบจะไปไม่รอดเลยค่ะ
อ๋อ เล่าให้ฟังหน่อยสิครับ เรื่องราวแบบนี้น่าจะช่วยให้เราเห็นภาพแนวคิดพวกนี้ได้ชัดเจนขึ้นนะครับ
ได้เลยค่ะ คือคุณอาร์มเนี่ยเดิมเป็นหนุ่มออฟฟิศธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละค่ะ แต่มีความฝันอยากมีร้านกาแฟบรรยากาศอบอุ่นเป็นของตัวเอง เขาก็ตั้งใจทำงานเก็บเงิน จนในที่สุดก็เปิดร้านเล็ก ๆ ได้สำเร็จชื่อร้านเมล็ดพันธุ์แห่งฝันค่ะ ช่วงแรก ๆ นี่เรียกว่าเหมือนฝันเป็นจริงเลยค่ะ ร้านไปได้สวยมาก ลูกค้าชอบ บรรยากาศก็ดี กาแฟก็อร่อย คุณอามีความสุขมาก รู้สึกว่าแบบมาถูกทางแล้ว
ฟังดูเริ่มต้นได้ดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ความสุขมักอยู่ไม่นานจริง ๆ ค่ะ มรสุมลูกใหญ่ก็ซัดเข้ามาตุ้มเดียวเลย อย่างแรกคือเจอวิกฤตเศรษฐกิจค่ะ คนเริ่มรัดเข็มขัด ร้านที่เคยคึกคักนี่คือเงียบลงแบบเห็นได้ชัดเลย แล้วที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะคะ คือบาริสต้ามือขวา คนที่เขาไว้ใจที่สุดเลย กลับลาออกไปเปิดร้านกาแฟแข่งใกล้ ๆ กันเลย
โอ้โห อันนี้หนักเลยนะครับ เจอแบบคอมโบเลย ทั้งปัจจัยภายนอกคือเศรษฐกิจ แล้วก็ปัจจัยภายในคือคนใกล้ตัวอีก
ใช่ค่ะ ตอนนั้นคุณอาร์มนี่เหมือนโลกถล่มเลย รายได้นี่หายวูบไปเลยนะคะ แต่ค่าเช่าค่าใช้จ่ายต่างๆ มันยังวิ่งเท่าเดิม เขามองร้านที่ว่างเปล่าแล้วแบบ หัวใจสลายเลยค่ะ ความฝันที่ปั้นมากับมือกำลังจะพังต่อหน้าต่อตา มีหลายคืนเลยที่นอนไม่หลับ คิดแต่เรื่องจะยอมแพ้จะปิดร้านแล้วกลับไปทำงานประจำดีไหม อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ จุดนี้เองครับคือไฟร้อน คือการทุบตีด้วยค้อนที่เราเปรียบเปรยกันตอนต้นเลย มันเป็นช่วงเวลาที่ทดสอบจิตใจอย่างแท้จริงเลยนะครับ เป็นทางแยกสำคัญเลยว่า จะปล่อยให้ความฝันมันสลายไป หรือว่าจะฮึดสู้
มาก คือเขาไม่ได้แค่นั่งทน นั่งรอโชคชะตานะคะ แต่ลุกขึ้นมาลงมือทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนเลย อย่างแรกเลยคือเขาต้องเรียนรู้และปรับตัวอย่างหนักเลยค่ะ ไม่เคยทำ marketing ออนไลน์ใช่ไหม ก็ต้องไปศึกษาเลยค่ะ สร้างเพจร้าน ทำโปรโมชั่น Delivery คิดเมนูใหม่ๆ ที่มันตอบโจทย์สถานการณ์ตอนนั้น เช่น กาแฟแบบ DIY set ให้ลูกค้าซื้อกลับไปชงสนุกๆที่บ้านเองได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ตรงนี้ล่ะครับที่สติปัญญาหรือ wisdom มันถูกสร้างขึ้นมาจริง ๆ ไม่ใช่แค่รู้นะครับ แต่คือการลงมือทำภายใต้แรงกดดัน มันบีบให้ต้องเรียนรู้ แล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยจริง ๆ เป็นปัญญาภาคปฏิบัติของแท้เลยครับ
จริงค่ะ แล้วพอลูกค้าน้อยลงเขาก็เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสอีก คือใช้เวลาตรงนั้นสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้นกับลูกค้าที่ยังมาอุดหนุนอยู่นะคะ พูดคุย ถามไถ่ใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ จนกลายเป็นว่ามีกลุ่มลูกค้าประจำกลุ่มเล็ก ๆ ที่เหนียวแน่นมากๆเกิดขึ้นมาเลยค่ะ
ซึ่งการกระทำแบบนี้มันบ่มเพาะความเห็นอกเห็นใจ หรือ empathy โดยตรงเลยนะครับ พอเราเห็นความสำคัญของลูกค้าแต่ละคนจริง ๆ มันสร้างความผูกพันที่ต่างไปจากเดิม ที่อาจจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าร้านยังแน่นเหมือนช่วงแรก ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วเขายังต้องพัฒนาทักษะใหม่สารพัดเลยค่ะ เพราะว่าบาริสต้ามือขวาก็ไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะ คุณอาร์มเลยต้องลงมือทำเองหมดเลย ตั้งแต่ชงกาแฟ คิดสูตรขนมใหม่ ล้างจาน เก็บร้าน ทำบัญชี เรียกว่าเป็นทุกอย่างให้ร้านแล้วจริง ๆ ค่ะ
ครับ การลงมือทำเองทั้งหมดเนี่ยแหละครับ คือการเรียนรู้ธุรกิจแบบถึงแก่นเลยทำให้เข้าใจทุกซอกทุกมุมอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้ง่าย ๆ ถ้ายังจ้างคนอื่นทำอยู่ตลอดนะครับ
แล้วสุดท้ายค่ะ คือเขาก็ได้เรียนรู้ที่จะมองเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆ อย่างแท้จริง การที่ต้องบริหารเงินแบบรัดเข็มขัดสุดๆ ทำให้ทุกบาททุกสตางค์มีความหมาย เขาบอกว่าเขารู้สึกขอบคุณลูกค้าทุกคน ขอบคุณกาแฟทุกแก้วที่ขายได้จากใจจริง ๆ ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยมีตอนที่ร้านกำลังไปได้ดีเท่าไหร่ค่ะ
ถ้าเราลองเชื่อมโยงกลับไปที่ประเภทของความแข็งแกร่งที่เราคุยกันตอนต้นนะครับ จะเห็นชัดเลยว่าประสบการณ์ของคุณอาร์มเนี่ยมันสะท้อนออกมาครบเลย ทั้ง resilience ในการไม่ยอมแพ้แล้วก็ปรับตัว ใช่ไหมครับ wisdom ในการหาวิธีแก้ปัญหาใหม่ๆ empathy ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้น แล้วก็ humility กับ gratitude ในการเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆ แล้วก็เข้าใจว่าความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงต่อคะ หลังจากที่เขาแบบสู้สุดตัวขนาดนั้น
บทความเล่าว่าเวลาผ่านไปเกือบปีค่ะ สถานการณ์ต่างๆ ก็เริ่มดีขึ้น เศรษฐกิจค่อยๆ ฟื้นตัว แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือคุณอาร์มกับร้านเมล็ดพันธุ์แห่งฝันเนี่ยไม่ได้แค่กลับมาที่จุดเดิมนะคะ แต่กลายเป็นว่าดีกว่าเดิมไปอีก เพราะตอนนี้ร้านมีฐานลูกค้าประจำที่เหนียวแน่นมากๆ ช่องทางออนไลน์ที่สร้างไว้ตอนลำบาก ก็กลายเป็นรายได้หลักอีกทางไปแล้วทำให้ธุรกิจมันยืดหยุ่น พร้อมรับมือความเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
โอ้โห แสดงว่ารากฐานที่สร้างตอนลำบากนี่มันส่งผลระยะยาวจริง ๆ นะคะเนี่ย ใช่เลยค่ะ แล้วตัวคุณอาร์มเองก็เปลี่ยนไปมากเลยค่ะ เขาไม่ใช่แค่เจ้าของร้านกาแฟผู้มีความฝันเหมือนวันแรกนะคะ แต่กลายเป็นเหมือนนักสู้ที่ผ่านสนามรบมาแล้วจริง ๆ เขามั่นใจขึ้น รอบคอบขึ้นเยอะเลย แล้วที่สำคัญคือ เขามีความเห็นอกเห็นใจ เข้าใจหัวออกคนทำธุรกิจเล็ก ๆ คนอื่นที่กำลังลำบาก เหมือนที่เขาเคยผ่านมามากๆเลยค่ะ ประสบการณ์ที่เกือบจะล้มเหลวนั่นแหละค่ะ มันหล่อหลอมให้เขากลายเป็นนักธุรกิจที่ทั้งแข็งแกร่ง และสุขุมขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลย
เรื่องราวของคุณอาร์มนี่เป็นตัวอย่างที่ทรงพลังมากจริง ๆ ครับ มันตอกย้ำแนวคิดหลักของบทความได้ชัดเจนมากๆเลยว่า ความยากลำบากที่ถาโถมเข้ามาเนี่ย มันไม่ได้ทำลายเขาหรือร้านไปซะทีเดียว แต่กลับเป็นเหมือนกระบวนการอย่างหนึ่ง ที่เผาเอาความอ่อนแอ ความเปราะบาง หรืออาจจะความประมาทบางอย่างออกไป เหลือไว้แต่แก่นของความแข็งแกร่ง ความอดทน สติปัญญา และก็มุมมองใหม่ ๆ ที่ได้เรียนรู้ระหว่างทางมาครับ
แสดงว่าอุปสรรคมันไม่ใช่แค่บททดสอบเฉยๆ แต่เป็นเหมือนเครื่องมือสร้างตัวตนใหม่ที่แกร่งกว่าเดิมเลยเหรอคะ
อาจจะมองแบบนั้นได้เลยครับ และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของคุณอาร์มคนเดียวนะครับ ผมเชื่อว่ามันเป็นรูปแบบที่เป็นไปได้สำหรับทุกคนที่เผชิญความท้าทาย ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตาม มันสำคัญที่ว่าเราตอบสนองต่อความท้าทายนั้นอย่างไรมากกว่าครับ
ใช่เลยค่ะ บทความมีประโยคทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก เขาเปรียบว่าพายุที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ย บางทีมันไม่ได้มาเพื่อทำลายล้างอย่างเดียวนะคะ แต่มันอาจจะมาเพื่อช่วยเคลียร์พื้นที่เก่าๆ ที่อาจจะไม่มั่นคงออกไป เพื่อสร้างรากฐานใหม่ให้เราหยัดยืนได้มั่นคงยิ่งขึ้น เหมือนเป็นการเตรียมเราให้พร้อมสำหรับก้าวต่อไปที่ใหญ่กว่าเดิมอะไรแบบนั้นเลยค่ะ
เป็นมุมมองที่เปลี่ยนความน่ากลัวของอุปสรรค ให้กลายเป็นการเตรียมพร้อมได้ดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ประโยคปิดท้ายที่ว่าความยากลำบากไม่ได้ทำให้เราพังทลาย แต่จะหล่อหลอมให้เราแข็งแกร่งขึ้นเสมอ นี่คือสรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้ดีจริง ๆ สรุปแล้วจากการที่เรามาเจาะลึกเนื้อหากันวันนี้ การเผชิญหน้ากับความท้าทายเนี่ย มันคือโอกาสสำคัญเลยนะคะ ในการเติบโตแล้วก็สร้างความแข็งแกร่งในหลาย ๆ ด้านเลย ทั้งจิตใจ สติปัญญา ความเข้าใจผู้อื่น แล้วก็การเห็นคุณค่าชีวิต เหมือนเหล็กที่ถูกหลอมในไฟร้อน หรือเหมือนเรื่องราวของคุณอาร์มกับร้านกาแฟเมล็ดพันธุ์แห่งฝัน ที่เปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นจุดแข็งได้ในที่สุด มันคือการเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความยากลำบาก จากศัตรูที่ต้องหลีกหนีให้กลายเป็นครูที่มอบบทเรียนล้ำค่าให้เราแทนค่ะ
ครับ แล้วได้ให้ทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ไปลองขบคิดกันต่อนะครับ บางทีความแข็งแกร่งที่แท้จริงเนี่ยอาจไม่ใช่แค่ความสามารถในการรอดพ้นจากพายุลูกหนึ่งไปได้เท่านั้น แต่อาจจะเป็นการที่เราเรียนรู้ที่จะรับมือกับพายุลูกต่อๆไปในอนาคตได้ดีขึ้น ด้วยสติปัญญา ความเข้าใจ และก็ทักษะที่เราสั่งสมมาจากครั้งก่อนๆ หรืออาจจะลองคิดไปอีกขั้นก็ได้นะครับว่า เราจะสามารถบ่มเพาะความแข็งแกร่งทางใจเหล่านี้ เช่น resilience หรือความสามารถในการปรับตัวเนี่ยยังมีสติและตั้งใจได้อย่างไรบ้าง ก่อนที่มรสุมลูกใหญ่จริง ๆ มันจะพัดเข้ามา การเตรียมพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนต่างๆ อาจจะเป็นอีกหนึ่งทักษะสำคัญมากๆในชีวิตยุคนี้ก็ได้นะครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ชวนให้กลับไปคิดต่อได้ดีจริง ๆ ค่ะ